ฝีมือดีเล่นละครกี่เรื่องก็ปัง เรตติ้งพุ่ง เปิด ห้า อันดับนางเอกที่ขึ้นแท่นนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ด หนึ่ง นาว ทิสานาฏได้แสดงภาพยนตร์เรื่องเลิฟสุรินทร์สี่รักมันใหญ่มาก ก่อนที่จะเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่องเจ็ดในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมีผลงานละครเรื่องแรกเรื่องหอบรักมาห่มป่า คู่กับชนะพลสัตยา ต่อด้วยเสือสั่งฟ้าสอง พยัคฆ์พยอง คู่กับวงศกรปรมัตถากร และอาญารักษ์ ซึ่งทำให้ทิสานาฏเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทิสานาฏได้พลิกบทมารับบทที่แรงขึ้นในกุหลาบเล่นไฟและแม่เบี้ย ซึ่งนาวแสดงออกมาได้ดีมากๆ ไม่แพ้ต้นฉบับ สอง มุกดา นรินทร์รักษ์ ปัจจุบันมีผลงานละครเรื่องแรกคือ ขมิ้นกับปูน รับบทเป็นปรมี แสดงคู่กับอาทิตย์ ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ และได้รับบทเป็นนางเอกเต็มตัวในละครเรื่องมัสยา รับบทเป็นมัสยา แสดงคู่กับมิกทองระยะ สาม ทับทิมอัญญรินทร์ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ และการประกวด Clio Star Popular Vote สองพันเจ็ด และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง อุทัยทิพย์เฟรชชี่ไอดอล สองพันแปด ปัจจุบันเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสถานีโทรทัศน์ สี่กองทัพบกช่องเจ็ด มีผลงานละครเรื่องแรก ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรื่องรักแท้แก้ได้ คู่ออฟชนะพลสัตยา หลังจากนั้นก็มีผลงานละครอีกหลายเรื่อง เช่นธิดาวานอนสอง คู่กับเขตฐานทัพ และตะวันยอแสง รวมถึงซิทคอมเรื่องกำนันอีท ส่วนในตอนนี้กำลังจะหมดสัญญาช่องเจ็ด ต้องมารอลุ้นกันมาสาวทับทิมจะต่อสัญญาหรือไม่ สี่ ปูเป้ เกศรินทร์ มีผลงานละครเรื่องบ่วงวิมาลา ถูกชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ติเรื่องหน้าตาและการแสดง สำหรับปูเป้เป็นนางเอกดาวรุ่งช่องเจ็ดที่น่าจับตามอง เธอผ่านผลงานการแสดงมาแล้วมากมาย โดยแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวจากละครพื้นบ้านเรื่องสังทอง ในบทพระธิดารจนา จากนั้นมีผลงานเรื่อยมาจนกระทั่งขยับเป็นนางเอกละครหลังข่าว แถมเพราะความฮอตทำให้ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีละครเข้าถึง สาม เรื่อง ห้า พิ้งค์พลอย ปภาวดี แจ้งเกิดในเรื่องสามีชั่วคืน ที่ประกบคู่ยูโรยศวรรณทวาปี แค่ออกอากาศไป สาม ตอนแรก แฮชแท็กละครติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ สาม แล้ว สัปดาห์แรกยังสตาร์ทด้วยเรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ สามจุดเก้า บอกได้เลยว่าเป็นนางเอกอีกคนที่น่าจับตามองอย่างมาก